สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ ทั้งมัทธิวและลูกายืนยันว่ากุมารเยซูสืบเชื้อสาย และก็เชื่อมต่อกับพระสัญญา ที่พระเจ้าทรงกระทำไว้กับดาวิดในสมัยพระคัมภีร์เดิมครับ ในสองซามูเอลบทที่เจ็ดข้อสิบหกบอกว่า ราชวงศ์ ของเจ้าและอาณาจักรของเจ้าจะตั้งมั่นคงอยู่ ต่อเจ้านิรันดร์และบัลลังก์ของเจ้าจะมั่นคงนิรันดร์เชื้อสายและก็ราชวงศ์ของดาวิดจะไม่จบสิ้น จนกว่าจะถึงสมัยกษัตริย์นิรันดร์ ที่จะมาบังเกิดก็คือพระเมสสิยาห์ครับ เมื่อกษัตริย์ของอิสราเอลจะเข้ารับตำแหน่ง ก็จะมีการเจิมแต่งตั้งโดยผู้เผยพระวจนะหรือผู้พยากรณ์ครับ ในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบหกข้อสิบสาม ซามูเอลได้เจิมแต่งตั้งกษัตริย์ดาวิดครับ แล้วซามูเอลจึงนำเขาสัตว์ที่มีน้ำมัน เจิมดาวิดไว้ท่ามกลางพวกพี่ชายของเขา และพระวิญญาณของพระยาเวห์ ทรงสวมทับดาวิด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปครับ ผู้เขียนพระกิตติคุณทั้งสามคนครับ ทั้งมัทธิว มาระโกและลูกา นำเอาเหตุการณ์การรับบัพติศมาของพระเยซูไว้ในตอนเริ่มแรกก่อนที่พระองค์จะทรงเริ่มพันธกิจครับ ในมัทธิวบทที่สามข้อสิบหกถึงสิบเจ็ดครับ ครั้นพระเยซูทรงรับบัพติศมาแล้ว ในทันใดนั้นก็เสด็จขึ้นจากน้ำและท้องฟ้าก็แหวกออก และพระองค์ได้ทรงเห็นพระวิญญาณของพระเจ้าดุจนกพิราบ ลงมาสถิตอยู่กับพระองค์ และข้อสิบเจ็ดก็บอกว่า และนี่แน่มีพระสุรเสียง ตรัสจากฟ้าสวรรค์ว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก เหตุการณ์ตอนนี้หมายความว่าพระเจ้าได้ทรงเจิม แต่งตั้งพระเยซูพระบุตรพระเจ้า ให้เป็นพระเมสสิยาหรือเป็นพระคริสต์ครับ ท่านลูกาได้ยืนยันในกิจการบทที่สิบข้อสามสิบเจ็ดว่า พวกท่านก็รู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วแคว้นยูเดีย โดยเริ่มต้นที่แคว้นกาลิลี หลังจากยอห์นประกาศเรื่องบัพติศมานั้น ข้อที่สามสิบแปดบอกว่าคือเรื่องที่ว่าพระเจ้าทรงเจิมพระเยซูชาวนาซาเร็ธ ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และก็ด้วยฤทธานุภาพอย่างไร และเรื่องที่ว่าพระเยซูเสด็จไปทำคุณประโยชน์ และรักษาคนทั้งหลายที่ถูกมารเบียดเบียนอย่างไร เพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพระองค์ครับ คำว่าเมสสิยาเป็นภาษาฮิบรู ภาษากรีกเราเรียกว่าพระคริสต์ครับ แปลว่าผู้ที่ถูกพระเจ้าทรงเจิมตั้งไว้ครับ พระเยซูคริสต์จึงแปลว่า พระเจ้าได้ทรงเจิมตั้งพระเยซูไว้ครับ การรับบัพติศมาของพระเยซูไม่ใช่เป็นการชำระบาป หรือเป็นสัญลักษณ์ของการกลับใจใหม่ครับ แต่เป็นการเจิมแต่งตั้งแนะนำรับรองประกาศยืนยันถึงสถานะของพระเยซู จากพระเจ้าก่อนเข้าสู่พันธกิจรับใช้ของพระองค์ครับพระเยซูในฐานะพระบุตร รับหน้าที่แทนสวรรค์ แทนพระบิดา ได้ปรากฏตัวต่อสาธารณะเพื่อปฏิบัติภารกิจของพระบิดาครับคนยิวคนอิสราเอลประชาชนสมัยนั้น ต่างก็รอคอย การเสด็จมาเยี่ยมเยียนของพระเจ้า ตามพระสัญญาที่พวกเขาได้รับสัญญาจากพระเจ้าเพราะตอนนี้พวกเขาเต็มไปด้วยความยากลำบาก และก็รอคอยการช่วยกู้การปลดปล่อย จากกษัตริย์ที่จะมาในนามของพระเมสสิยาซึ่งเป็นเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิดครับในหนังสือพระกิตติคุณเมื่อมีการเอ่ยชื่อบุตรดาวิดของพระเยซูก็มีไว้ให้เราได้อ่านหลายครั้งหลายตอนครับเช่นในมาระโกบทที่สิบครับเมื่อพระเยซูเสด็จออกจากเมืองเยริโคกับพวกสาวกและประชาชนเป็นอันมาก มีคนตาบอดคนหนึ่งครับชื่อบารัทิเมอัสครับ ซึ่งเป็นบุตรของทิเมอัสนั่งขอทานอยู่ริมทางเมื่อคนนั้นได้ยินพระเยซูชาวนาซาเร็ธเสด็จมาเขาจึงร้องเสียงดังว่าท่านเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิดมีหลายคนก็พยายามที่จะห้ามเขาให้นิ่งเสียแต่เขาก็ร้องเสียงดังขึ้นอีกว่า เยซูบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิดและพระเยซูก็ถามเขาว่า เจ้าอยากให้เราทำอะไรและเขาบอกว่าเขาอยากให้ตาเห็นได้ พระเยซูตรัสว่าจงไปเถิดเพราะความเชื่อของเจ้า ได้ทำให้เจ้าหายเป็นปกติ และทันใดนั้นคนตาบอดนั้นก็เห็นได้และก็เดินตามพระองค์ไปครับและตอนที่พระเยซูทรงลูกลาเสด็จเข้าสู่กรุง เยรูซาเล็มฝูงชนที่มาในงานก็ร้องตะโกนเสียงดังว่า โฮซันนา ขอให้ท่านผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญและข้อที่สิบบอกว่าความเจริญรุ่งเรือง จงมีแก่แผ่นดินที่จะมาตั้งอยู่ ซึ่งเป็นของดาวิด บัมพบุรุษของเราโฮซันนาในที่สูงสุดครับแต่เมื่อพวกปุโรหิต กับพวกธรรมจารย์ได้เห็นการอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงกระทำ และได้ยินหมู่เด็กร้องในพระวิหารว่าโฮสนาแก่ราชโอรสของกษัตริย์ดาวิดเขาทั้งหลายก็พากันแค้นเคืองมัทธิวได้เริ่มพระกิตติคุณตั้งแต่ข้อแรกเลยครับบอกว่าหนังสือลำดับพงศ์ของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นเชื้อสายของดาวิด และมีตอนหนึ่งครับมีคนพาคนที่ถูกผีสิงคนหนึ่งแล้วก็ตาบอดเป็นใบ้มาหาพระเยซูแล้วพระองค์ก็ทรงรักษาเขาให้หายคนนั้นพูดได้และก็มองเห็นได้ ฝูงชนก็อัศจรรย์ใจถามว่าคนนี้ใช่บุตรดาวิดไหมถึงแม้พระเยซูจะไม่ได้ปฏิเสธเมื่อมีคนเรียกพระองค์ว่าบุตรดาวิดครับแต่ก็มีข้อความที่สำคัญข้อหนึ่งครับปรากฏอยู่ในลูกาบทที่ยี่สิบข้อสี่สิบเอ็ดครับพระเยซูจึงตรัสถามพวกเขาว่าที่มีคนว่าพระคริสต์ ทรงเป็นเชื้อสายของดาวิดนั้นเป็นไปได้อย่างไรเนื่องจากดาวิดเองก็กล่าวในพระธรรมสดุดีว่า พระเจ้าตรัสกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าว่า จงนั่งด้านขวามือของเราจนกว่าเราจะทำให้ศัตรูของท่านเป็นที่รองเท้าของท่านและก็ข้อสี่สิบสี่บอกว่าในเมื่อดาวิดยังเรียกท่านว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วท่านจะเป็นเพียงเชื้อสายของดาวิดได้อย่างไรเราคงจำคำเทศนาของเปโตรในวันเพนเทคอสต์ในกิจการบทที่สองครับเปโตรเทศนาว่าเพราะดาวิดกล่าวถึงพระเยซูว่า ข้าพเจ้าเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าตรงหน้าข้าพเจ้าเสมอ เพราะพระองค์ประทับที่ขวามือของข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหวข้อที่สามสิบท่านเปโตรกล่าวต่อไปว่า ดาวิดเป็นผู้เผยพระวจนะ และก็ทราบว่าพระเจ้าสัญญาไว้กับท่าน โดยปฏิญาณว่าพระองค์จะประทานผู้หนึ่ง ในวงตระกูลของท่านให้นั่งบนบัลลังก์ของท่านเพราะดาวิดไม่ได้ขึ้นไปยังสวรรค์แต่ท่านกล่าวว่าพระเจ้าตรัสกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าว่าจงนั่งที่ขวามือของเราข้อที่สามสิบหกบอกว่าเพราะฉะนั้น ให้พงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งหมดทราบแน่นอนว่า พระเจ้าทรงแต่งตั้งพระเยซู ที่ท่านทั้งหลายตรึงไว้บนกางเขนนั้น ให้เป็นทั้งองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระคริสต์หรือพระเมสสิยาห์ครับคำว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าคำฮิบรูออกเสียงว่าอโดนายและก็คำกรีกออกเสียงว่าคูริออสครับ ซึ่งเป็นคำเดียวที่คนยิวใช้เรียกพระยาเวห์ครับฉะนั้นพระเยซูจึงเป็นยิ่งกว่าบุตรดาวิดครับ เพราะดาวิดเองก็เรียกพระองค์ว่าอโดนายคำสรุปที่สำคัญของท่านเปโตรในกิจการบทที่สองข้อสามสิบหกครับคือพระเยซูเป็นอโดนายหรือเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและก็เป็นพระเมสสิยาหรือเป็นพระคริสต์ครับตามพระสัญญาที่พระเจ้าได้ตรัสไว้ในพระคัมภีร์เดิมครับพบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ